MrHotsia ครับอยู่ที่ร้านบ้านปอเป๋านะครับ จังหวัด บึงกาฬนะครับ ก็กินเย็นตาโฟ ของร้านนี้ชิมดูก่อนครับว่าอร่อยหรือเปล่า ชิมแบบไม่ต้องปรุงอะไรนะครับ ก็พอดีก็มีเพลงอยู่ข้างนอกด้วยครับ ถ้าเกิดเปิดเพลงมาคงจะปิดลงนะครับ มันเปรี้ยวไปนิดนึงอ่อนหวาน เปิดเพลงกันใหญ่แล้ว อ่อนหวานไปนิดนึงครับ เราปรุงใหม่ครับ ชิมดูครับ ผมเคยกินเย็นตาโฟที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับ อยู่ที่จังหวัดลำปางครับ ร้านเฮเชน ไม่ได้แบบปกติ แต่โดยรวมแล้วสำหรับคนที่รักการเข้มข้นผมว่าโอเคนะครับ ก็ลองชิมดูครับว่าอร่อยขนาดไหน เยี่ยมครับอร่อย จัดจ้านดีมาก ออกเปรี้ยวไปหน่อย ผมว่านะ ถ้าเกิดหวานอีกนิดนึงเยี่ยม ลองครับหวาน ถ้าเกิดมีอะไรพวกกรุบกรุบกรอบๆนะ ที่มันแบบ เป็นคล้ายๆกับเนี่ยกรุบๆเนี่ยอร่อย ผมเคยไปกินนะ ชอบครับ
ไม่เสียงดังลูก
จากข้างนอกครับ ร้าน ปอเป๋านะครับ บึงกาฬนะครับ
ไม่กวนนะไม่ต้องกลัว มานั่งคุยเลย ไม่ได้กวนนะแพทหรอก
ไม่ได้เลย
แม่บอกว่าให้แม่บอกว่าให้นั่ง
ปลาหมึก ส่งท้ายกันด้วยภาพข้างหน้านะครับเผื่อใครจะมากินก็ได้รู้นะครับ จับหน่อยนะ สั่งอะไรไป
ไม่ได้สั่งเลย
มาเรียกฟองหน้า โอ้ใหญ่จานเล็กดิ จานใหญ่มา จะแบ่งทำไมเรากินใส่จานนี้เหรอลูก เอากินไม่หมดก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดมีอะไรกรุบกรุบกรอบๆเยี่ยมเลยครับ พอละ